พี่ทำไมน่ารักจังเลย พี่ต้องอยู่กับหนูแล้วแหละ
พี่ต้อง
เข้าแล้วออกยาก
ของกูเข้าเข้าออกอะเข้าเข้าออกอะ
สุคติ
ผมเอามาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งกระเป๋าเต็มๆเฮียเคยเล่นแบบ เปย์เงินไหมเราอยากจะสั่งให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยอ่ะเป็นไง
แล้วเปย์เฮียเปย์ยังไง
ก็เรียกมาเลย
เฮียเคยแบบดูหน้าจอโทรศัพท์แล้วแบบเล่นในแอปอะไรเงี้ยมีผู้หญิงอยู่แล้วเขาจะคุยกับเราอย่างเงี้ย
ผู้หญิงหน้าจอกูมีแต่เมียคนนั้นเลยมีแต่เมียเท่านั้น
เฮ้ยมาเอาคลิปเอาคลิปเอาคลิปไปคลิปไป
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันเป็นแอปที่มีสาวๆสวยๆกว่าเมียเฮียมาไลฟ์
ไม่มีอ่ะในโลกนี้ไม่มีใครสวยกว่าเมียกูแล้วแล้วดูด้วยกันนี่เหรอ
เขาไม่เรียกว่าคุยกับเราเขาจะคุยกับคนที่พิมพ์ไปคุยกับเขาคือวันเนี้ยก็เหมือนที่แอปบอกวันเนี้ยที่แอปบอกวันเนี้ยไอ้บีมบอกโอ้ย
แอปไหน
บีมบอก
แอปไหน แอปไหนแอปไหน
ให้เฮียมาเล่นแอปแล้วเฮียก็คุยกับผู้หญิงอยากจะให้เขาทำอะไรเฮียก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วเฮียก็เปย์ให้เขาไปเราตั้งชื่อของ password เฮียว่าอะไรนะ
เฮียฮงเอลซิง
เอลซิงไง
ทางบ้านอาจจะไม่เห็นภาพ
ผมตั้งชื่อ password ของเฮียฮงเป็นเฮียฮงเอลซิงเฮียฮงต้องทำให้ดูว่าเอลซิงยังไง เอาตรงๆป่ะมันไม่ได้เอลซิงเหมือนคนโดนไฟดูดอะ เอาสเปคเฮียเลยเฮียเลือกเองผมไม่ยุ่ง
จริงเหรอ
ค่อยๆดูมีหลายคนค่อยๆดู
จริงเหรอ
มีหลายคน
ยิ้มให้กูด้วยเอสยิ้มให้กูด้วยเอส
เห็นไหมเห็นไหมครับนี่เป็นคนไม่เคยเล่นนะเนี่ย
เนี่ยคนที่หมอกูมากเลย
แต่ต้องเป็นคำพูดของเฮียล้วนๆนะอันนี้ อ้าวเมียโทรตามว่ะ
ลูกค้า
เดี๋ยววันนี้ร้านเปิดก่อน
เปิดครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ผมจอนครับจอน
บอกแล้วรายการเราเรียวจริงๆเราต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนั้นเห็นไหม
อะไรเฮียไม่จองให้เขาเหรอ
ให้กูบอกโทรบอกน้องก่อนไหม
เอาโทรดิเอาเฮียโทรเดี๋ยว เฮียจะไม่มีสมาธิ
แล้วเอาให้เฮียดู
เฮ้ย
ลืมเลยลืมไม่จอนเลย
อุ้ยวางหูเลย
เฮ้ยเอางานก่อนเอางานก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงที่รักเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว16 คนชื่อนะจูนเหรอ
จอน
อันนี้ก็เห็นเราไหม
เขาอะไม่เห็นเฮียแต่ทุกคนเห็นเฮีย
เอา
เรียกชื่อผมหน่อยได้ไหมครับ
พี่เฮียหงพี่เฮียหง
อ้าวเฮียให้เขาเท่าไหร่ให้เขาเท่าไหร่
ก็หมดกระเป๋าอะไรเฮีย
เฮ้ย
กระเป๋านะ
หมดบ้าเลยเก็บไปเล่นของคนอื่นบ้างดิ
โอเคโอเค
เอาร้อยก่อน
ร้อย
โอ้ขอบคุณค่ะเฮียหง
เฮีย ขอบคุณค่ะเฮีย
ขอหมีหน้าแรกได้ไหมคะ
พอเราให้หมีปุ๊บเฮียพิมพ์ไหมเห็นหมีไหมคะ
เห็นหมีไหม
ขอบคุณค่ะพี่หง
ส่งไปเยอะแล้วกดพอแล้วเบาๆ นี่แล้วเฮีย
เย้ แล้วเฮีย
เหมาะกับกูจริงๆเลยวะเหมาะกับกูจริงๆเลยวะ
เห็นหมีที่ส่งไปให้ไหมคะ
เห็นค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วค่ะเพราะว่ามันหาย
พอแล้ว
เปลี่ยนเฮียเปลี่ยนคนมั้ง
ให้เขาส่งจุ๊บให้ทีนึงมาส่งจุ๊บ
แล้วก็ร้องอ๋ออ๋อแต่ไหม
โอ้ย
คือแบบ
ผมจะให้ดีมากดแทนผมเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่อย่างนี้เราจะได้เห็นชัดๆไง
มือนิ่งๆไอ้มือนิ่งๆไอ้
คุณนักศึกษา
มีค่าเทอมหรือยังมีค่าเทอมหรือยัง
หนู
น้องจ๋า
น้องจ๋า
ให้ได้ไหมคะขอค่าเทอมกับเฮียหงได้ไหมคะ
ขอค่าเทอมกับเฮียหงได้ไหมคะ
ส่งเบอร์มา
เฮ้ย
กูอยากเห็นหมีอ่ะเห็นหมีไปให้เขาอ่ะ
อ๋อเห็นหมีให้เขาแต่ส่ง10 ตัวแล้วถามว่าพอค่าเทอมไหม
เขาเล่นไลออน100 ตัวไลออน100 ตัว
ไลออน100 ตัว 100 ตัวค่าเทอมเขา
เอาข้าวหอพอดีกว่า โอ้ย
เด้ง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 
อุ้ย
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มหน่อย
ขอบคุณนะคะ
หอมแก้มพี่หน่อย
หอมแก้มพี่หน่อย ขาดอีกประมาณ 2,000 บ้านหนูจะ
ใครของบ้านเนี่ย
คนที่สองเองเฮียจะหมดตัวแล้ว
โอ้ย
นี้ก็ดีว่างั้น
ให้ดูทักทายเขาว่าอะไร
เดี๋ยว
ต้องการเด็กเสิร์ฟไหมคะ
เฮ้ย
ส่งของขวัญไปทักทายสิ
ส่งหมีกวางกระต่ายสิงโต
ส่งแม่งหมดเลย
อุ้ยพี่เฮียหงขอบคุณค่ะ
เอ้ยชื่อกูเอ้ยชื่อกู
นี่เรียกชื่อพี่กับฉายาได้ไหม
จะจูบแล้วจะจูบแล้วจะจูบแล้วไหมโอ้ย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 ไอ้เทปที่ไม่ออนได้ไหม
ขอบคุณนะคะพี่มาเนาะ
ลองฟัง
มาโมป้องเฮีย
เอลซิง เฮียหงเอลซิง สวัสดีค่ะ
อยากได้อะไรคะ
นี
นี่สายเปย์
่ ทำเป็นสายเปย์ที่แท้ทรู
อยากได้กระต่ายหลายๆตัวเลยค่ะ
จัดไปไหมเอากี่ตัว
เอากี่ตัวสัก50 ตัว
จัดไปจัดไป
อุ้ยขอบคุณนะคะ
อุ้ยเจ็กแรกขาวด้วยเจ็กแรกขาวด้วย
ขอบคุณนะคะกระต่ายหลายๆตัว
ว่าคุณจะตกก็อีกเลย
ตัวชนะไอ้เหี้ยมาโดนเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ชนะมาโดน
กินแครอท ให้ดูหน่อย
ทำท่ากินแครอทให้ดูหน่อย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
นี่
เดี๋ยวมาไปห้องน้ำก่อนเฮีย พอปวดหลังตอนนี้กูต้องงอตัวแล้วเฮีย
ไปแล้วนะครับส่งจุ๊บให้หน่อย
ยิ้มจุ๊บอะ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 จัดมาจัดมาที่รัก
พี่เฮียหงเอลซิ่งส่งจุ๊บ
เต็มปากเลยอะเต็มปากเลยอะ บ๊ายบายครับไปห้องน้ำเลย ครับ
ไม่ได้
ครับ มันปิดแขนเต็มเลย
ปิดแขน
ต้องคนที่เปิดใจกว้าง
อ๋อเปิดใจกว้างนี่เปิดไหมนี่เปิดใจไหม
มึงไม่เรียกมันเลยวะ หลับตาจิ้มอะไร มึงเปย์มึงเองนะ
ทางชื่อพี่ หน่อยครับ
ค้างชื่อพี่หรือครับเฮียหงนะเฮียหงนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไป อยากได้ปราสาท
ปราสาทอยู่ไหนวะ
ปราสาท20,000
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีเฮียหงสวัสดีหง
เฮียหงเอฟซี
จ้าจ้า
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่เฮียหงเอลซี่
พี่หง
นะคะพี่ชื่ออะไรเอ่ยพี่ชื่ออะไรเอ่ย
พี่ชื่ออะไร
อ้าว จำบะจำบะ
เต้นจำบะให้ดูหน่อยค่ะ เอาแบบแบ๊วๆไหมคะ
เอาไปแล้ว
ให้เธอ ให้ฉันสักได้เปล่า
คนอื่นไม่ให้หมีแค่แบบ
4 ตัว
3-4 ตัว
50 ตัว
โอ้ยหมีมาเป็นเรา
อุ๊ยพี่ขอบคุณนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกันแล้วนะ
เอาคนนี้แหละไอ้เหี้ย
ผู้หญิงหน้าจอกูมีแต่เมียคนนั้นเลยในโลกนี้ไม่มีใครสวยกว่าเมียกูแล้ว
เอาคนนี้แหละไอ้เหี้ย
รู้และ บอกรักนะพี่หน่อย
บอกรักเลยเหรอไม่ขอแต่งงานเลยไว้ไอ้เหี้ย
พี่เฮียหงขอบคุณมากเลยนะส่งจุ๊บและบอกรักพี่หน่อย จุ๊บจุ๊บค่ะ
จุ๊บครับ
เฮียหง
ครับ
สปอนเซอร์หลักของหนูวันนี้ขอบคุณนะคะที่ส่งน้องหมีให้
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ค่ะวีเจชื่อหงหยกนะคะ
มากกว่าหมีพี่ก็ให้ได้เย็ดเป้
มากกว่าหมีพี่ก็ให้ได้ค่ะ ฝากตัวฝากใจ
โอเคโอเค
ฝากตัวนะคะฝากใจด้วยเย็ดเป้
ผมตั้งให้
ตั้งชื่อว่าอะไร
เดี๋ยวผมตั้งให้
บอกก่อน
เดี๋ยวเขาจะทักเลยเจอทีเดียวเขาจะ
ไม่เอาเมียโทรตามเฮียไม่ต้องคัด
เปิดครับยังไม่เจ๊งครับ
หมาเข้าได้ไหมอ่ะสามตัวหมาเข้าได้ไหม
ได้ครับหมาก็ได้ครับกวางก็ได้ครับ เพราะว่าชอบกวางกับชอบหมีมากเลย
ลองคนเดียวกันก่อนคนแรกของพี่เปลี่ยน user ไปแล้ว
ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวกูจะทำให้เห็น
เดี๋ยวกูจะทำให้เห็น
อุ้ยขอบคุณนะคะกระต่ายพี่พีทคูณสามคูณสาม
พี่คูณสาม
พี่พีทคูณสาม
เอาชื่อเก่า
ชื่อเก่า
ขอบคุณนะ
กินข้าวกันกินแครอทให้ดูหน่อยกินแครอทให้หน่อยเร็วเร็วเร็วกินแครอทดิเฮียเร็ว
เขาตกใจลุง
ยิ้มให้กูยิ้มให้กู
อยากเห็นกระโดดแบบกระต่าย
แบบกระต่ายเหรอ
จ้า อุ้ย
กระโดดนะ พอแล้วไอ้เขาน่ารักนะ
ไอ้เหี้ยทำให้
ไอ้เหี้ยทำไมเขาโดดนะ
พี่ทำไมน่ารักจังเลย
บอกว่ายื่นแก้มมาให้หอมนะครับ
ฮะครีเอทีฟสั่งใช่ปะ
ไป
กินจริงเลยเฮ้ยพิมพ์ให้หน่อยดิมันไม่ได้ลั่นออกจากมือกู
ยื่นแก้มมาให้หอม
ลงไปกูหอมโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ไปเราไปคนอื่นบ้าง
ไปคนอื่นเหรอ
ไปหาเขาเนี่ยไปหาเขาเนี่ยไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ขอพักแป๊บนึง
จริงเบรกเถอะไอ้เหี้ยตอนนี้ ตะคริวแดกทั้งตัวแล้ว
เอาอย่างนี้ของพี่พีทวันนี้ก็คือจะหาคนรู้จัก
หาคนที่
เพื่อจะเปย์
อันนี้แต่งตัวเรียบร้อยผมเป็นคนชอบผมเป็นคนชอบ คนเรียบร้อยผู้หญิงน่ารักเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเพราะว่า
สูงมา เออไม่ชอบเมียมึงเหรอเออไม่ชอบเมียมึงเหรอ
ก็เรียบร้อยไง
เหรอ
สวัสดีค่ะพี่พีทอี
ไม่รู้จัก
แสบตามาก
เอา10ตัวก่อนไหม
10 ตัว
ยิบยับไป10ตัว
ขอบคุณค่ะอุ๊ยน่ารักมากเลยพี่พีทอีทแหลกโอ้ ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่พี่พีทอีทแหลกไหมอ่ะ
สมชื่อมาก
เขาดีใจแล้วนะพี่
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห
56 ตัว ขอบคุณค่ะพี่
เขาเป็นเด็กไอดอลเขารู้จักจริงโอ้ยผมดีใจกับน้องคนนี้มากเลยนะครับผมไม่มีความผมแค่อยากหาคนรู้จักเฉย
พี่ต้องอยู่กับหนูแล้วแหละ
พี่ต้อง
เข้าแล้วออกยาก
เข้าแล้ว
เข้าแล้วออกยาก
ของกูเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก
กินแบบผมให้ดูหน่อยครับ
อ้าวใช่
อ้าวใช่
ไปหาของกินมาจริงด้วย
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้สั่งแบบนี้เดี๋ยวเอาอีก55ตัว
20 ตัวกินหมดนี่
จัดไปจัดไป20ตัว1ห่อไม่เป็นไรตัวเล็กๆอย่างมันจะกินได้สักแค่ไหน
1 2
แข็งแข็งมันแข็งมันแข็ง
เหมือนเคี้ยวปากเลย มึง
เห็นไหมเห็นไหมมันไม่ได้กินง่ายนะครับ ตอนนี้เผ็ดเพราะมันซองสีแดงจำได้
เผ็ดเหรอ
เผ็ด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 
บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอชมคลิป
เดี๋ยวรอชมคลิปนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยโอ้ใจบุญมากใจปั้มมากขอให้โฆษณาเข้าปัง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 รวยๆเฮง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะตั้งแต่ทำนี่นะครับปกตินี่ยังไม่เคยมีโฆษณาเข้าตัวเลยครับผมรีบเข้ามากันนะครับผมรีบเข้ากันมา
เบนโตะเข้ามาครับเบนโตะ
เขายังไม่ได้จ่ายเดี๋ยวจ่ายก่อนแล้วค่อยเอ่ย
โอเคโอเค กว่าห้าเลยนะ
เอาให้เขาจำ
อุ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
นี่จุ๋ยกูไอ้เหี้ย
พี่พีตัวจริงปะเนี่ยพี่พี น้องคนบ้านใดคนเชียงใหม่เจ้า
ถ้ารู้จักกูให้ไปทั้งเราเลยเฮีย
รู้จักร้านบะหมี่ท้องเสียไหม
บอกถามอย่างนั้น
บะหมี่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมพี่พีท
ใช่
ที่หลังมอปะ
หลังมอปะชื่อร้านอะไรครับถ้าถูกให้
50 ตัว
เบาๆวันนี้มันจะตามผม
ถ้าถูก
คันบ้าเลยเดินตัดกล้อง
ถ้าถูก
เดี๋ยวจัดกวาง
มีการลิ้มปากด้วย
เพื่อนยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
นั่น แสดงว่าร้านไม่อร่อยจริงเขาจะ
ร้านนี้ร้านนี้
ฟาร์มอ๋อใช่เฮียฮงเนี่ยไอ้บะหมี่เฮีย
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยวกันชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยวกัน เฮียฮงบะหมี่ของเฮียฮง
จัดไป55ตัว
ชื่อเมนูพ่อเองตายอ่ะ
เฮ้ยให้ไปแล้ว55ตัว
แวะไปกินด้วยหลังมอ
บอกรักแบบภาษาเหนือให้ฟังหน่อย
ให้คนดูได้ฟังหน่อย
ให้เฮียฮงดีกว่า
ห้าเคียฮงโอ้เสียง เลย
เฮียเดี๋ยวก่อน
นี่ขอบคุณค่ะพี่พีทดูคลิปล่าสุดแล้วนะเป็นไงบ้าง
คลิปอะไร
เต้นโชว์ได้ไหม
งั้นเต้นไปไหนๆไปเดี๋ยวให้อีก55
cover ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เอากูให้เวลาติดกัน
ได้ โอ้โหนี่พี่ส่งเยอะอะส่ง cover ให้ดูได้เอาเพลงอะไรดีอะ
เฮ้ยมึงทำอะไร
ไปสิ
มาทางนี้
พอยังพอน้องเขาก่อน ขอบคุณนะคะ
วันนี้ผมขอแบบหมดตัวเลยนะแล้วผมขอติดต่อเองผมขอคุย
เอาเลย
พิมพ์ขออะไรได้หมดเลยนะ
มันเป็นโปรไฟล์ของมึงเรื่อง มันนึงมึงเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เลย
เปลี่ยนแล้ว
ไม่เอาพีทอีแหลกไม่ได้
ไม่เอา
พี่มา
ผมขอหอมแก้มขอจูบขออะไรได้หมดเลยนะ
อันนี้แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง เฮ้ยไอ้ออกก่อนไม่ใช่พีทอีแหลกนะ
ไม่ใช่นะ ไป โอ้ย
อย่างนี้โอ้โหโคตรดี มาดูกัน เอาไปเลย เฮ้ยไม่ได้เอาไปอะไรกูยังไม่เห็นเลยสัตว์ เร็วไอ้
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร
ไป
อันนี้แล้วแต่มึงเฮ้ยไอ้เจนเมียกู ไอ้บ้ามึงแกล้งกู
ทำท่ากินแครอทให้ดูหน่อย กินแครอทกุ้งยิงกุ้งยิงให้ดูหน่อย
ทำท่า กินแครอท
มีหน้าแต่งตัวสวยรู้แล้ว
วิเจนโนะ
เจนโนะ
ทำท่ากินแครอทให้ดูหน่อย กินยังไงอะแครอท
เฮ้ยมีคนถามหาพี่ในไลฟ์
อ๋อมีคนบอก รู้ว่าเป็นเจนใช่ไหมไม่มีใคร จับจุ๊บ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะไอ้อยู่ในบ้านกูใช่ไหมทำไร ทำไรแหมกินแครอทแครอทอะไร เดี๋ยวกูกินแครอทให้กินอะไรไหมกินกล้วยไหมกินได้หมดเลยโอ้ยกินแครอทกินแครอท ใครเป็นคนวางแผน
ทีมงาน
ใคร คนไหนเดี๋ยวจะตัดเงินเดือนมัน
แถมกล้องโจแทนหน่อยครับ
เปมาเดี๋ยวหอมให้ดูโอ้ยมึงแกล้งแบบนี้เลยไม่ได้เตรียมกูเลยไม่ได้บอกกูด้วยทำแบบนี้ไม่ได้ดิพวกมึงอ่ะขอบคุณบีอาร์มนะครับผม28นี่ท่าอะไรเนี่ยเป็นตัวอะไรวะมึงให้ตัวอะไรกูเนี่ย
กระต่าย
โอ้หอมก็ อ่ะ พอแล้วนะกูจะเข้าไปปิดคลิปแล้วไม่ต้องเล่นอ่ะคุยไปแล้วก็รีบวางเดี๋ยวผู้ชายคนอื่นมอง ทำไมทิ้งงี้ไม่เปย์ล่ะเปย์ไหมเปย์เนโนะเจโนะไหม
เปย์ทำไมเปย์ทำไม
แหมทีตะเกียบมาเฮ้ยน้องคนนี้โอ๊ยแกหลับแกหลับ แกหลับเอาหมดเลยหมดเลยพี่ถามเมียก่อนคนที่ไม่เคยทำแบบนี้เชี่ยกูยังแบบงงเลย
เจโนะ
เฮียสุคติไหม สุคติหรือยัง
ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยแบบนี้เลยครั้งแรกในชีวิตจริงๆไอ้เหี้ยลอง
ใช่เดี๋ยวไม่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยทำอะไรในสิ่งที่เฮียไม่เคยลองครั้งหนึ่งอย่างน้อยเฮียก็จะได้ไปสุคติของเฮีย
อยากทำมากกว่านี้คือแบบเรียกเขามาเลยไม่ได้เหรอ
เจโน่อะพอได้เพราะอยู่ตรงนู้นแต่น้องแครอทเราเรียกเขาไม่ได้พวกนี้ ใครมีอะไรสนุกๆหรือว่ามีอะไรแนะนำอยากให้พวกผมทำหรือไปทำอะไรกันนะฮะก็คอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปในช่องพีทอีทแหลกด้วยนะครับแต่ว่าเรามี playlist ใหม่นะครับเป็นสุคติของเรานะฮะแต่อยู่ในช่องพีทอีทแหลกเหมือนเดิมก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel YouTube พีทอีทแหลกด้วยนะฮะแล้วก็ฝากด้วยกับสุคตินะฮะผมวันนี้ฝากเลยนะครับสวัสดีนะครับผม